สวัสดีจ้าวอร์เมดยามเย็นนะจ๊ะ โอ้ยยาม โอ้โห ยามดึกแล้วล่ะ ขณะนี้ก็6 ทุ่มจะตี 1แล้วนะจ๊ะ ไม่เจอตัวใหญ่เลย ไม่เจอตัวใหญ่เลยจ้า การจะไปปาดใครนี่ก็เป็นเรื่องยากมากเลยครับ เพราะหน้าจอมันไม่ค่อยเห็นอะไรเลย ฮึบ โอ้โห แทนที่เราจะปาดเขา เขามาปาดเราซะนี่ เดี๋ยวก่อนนะคะ เราต้องเข้าไปเปลี่ยนตัวก่อนนะ ทำไมมันไม่เห็นให้เราแบบ ไอ้นั่นเลยเนาะ เปลี่ยนตัวได้อะ เป็นสีเขียวแล้ว โอ้ เอาไปสีเขียวก็แล้วกัน ฟุบ ตามตัวใหญ่ไปเลย โอ้โห ใหญ่มาก แล้วก็ทางตันด้วยข้างหน้าเนี่ย หมดแรง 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 เอิบ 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 อยู่ส่วนล่างนะจ๊ะ เกือบขอบ ตอนนี้ที่เล่นมายังไม่เห็นใครได้10 ล้านเลยจ้ะ มีแต่6 ล้าน 7 ล้านนะ อ๋อ มันกำลังออกล้อมตัวในอยู่ อาหารก็ไม่มีเลย โอ้โห ติดขอบด้านล่างเลยอะ เราจะรอดได้ รอดได้ ตัวเล็กแค่นี้รอดได้ รอดได้ ลุยเลยพี่จุ๋มรอดได้ รอดได้ มันคงจะเป็นระยะทางที่ยาวมากๆเลยอะ ฝันที่เป็นจริงพี่จุ๊บกลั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 บโอ้โหยเฮ้ยมีตัวกินกับเราเยอะมากเลยอะ โอ้โห ดูดิใหญ่เอาใหญ่เอาเราเจอทางตันเลยเนี่ย กินก่อนหน้าเราอะดิ โอ้โห เราก็ขึ้นมาประมาณ 40,000 นะจ๊ะ จะไปไหนได้ก็เธออยู่ขวางทางเราไว้อะ ไปได้แล้ว เอ๊ะทางแคบทางแคบแน่นอนทางแคบ คูณ5ด้วยโอเค คูณ5เราก็ต้องหาเหยื่อก่อนนะจ๊ะหาเหยื่อคูณ5แล้วจ๊ะ อ้อมตัวชมพูได้ไหมเนี่ย ท่าทางจะไม่ได้นะจ๊ะเพราะเบียดกันมากเลย โอ้ยกระตุกจัง เฮ้ย แคบหรือเปล่าอ่ะ คูณ10ค่ะคูณ10ค่ะ แคบแคบ คูณ10หมดไปแล้วค่ะ อดเลย รอจังหวะนะจ๊ะให้ตัวอื่นตายนะจ๊ะ มีเก้าอี้มีอาหารเศษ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  รู้สึกว่ามันมีช่วงห่างอุ้ยตายตายตัวนี้ตายตาย จัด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 เลยนะคะโอ้โห ท่าทางจะไม่มีตัวมาแย่งเรากินเลยนะจ๊ะโอ้โห ระวังข้างหน้าด้วยนะจ๊ะ ขนาดนี้170,000 170,000โอ้ยคูณ5จัดไปเร็วๆๆๆอุ้ยหมดพอดีเลยอ่ะ ปลายทางเลยอ่ะคูณ5หวังว่าเราจะอ้อมตัวนี้ได้นะจ๊ะ เฮ้ยพอดีเลยอ้อมได้อ้อมได้พี่จุ๋ม yes โอเค คูณ10ค่ะคูณ10ค่ะคูณ10ค่ะ เร็วๆเร็วๆตัวนี้ต้องตายทันทีจ้ะตายด่วนอะมีไหมตายด่วนอะ บีบเข้าไปอีกนิดคูณ5ก็มีนะจ๊ะคูณ5คือเราก็กินเธอโดยบังเอิญอะนะ คูณ10หมดแล้ว คูณ5ก็หมดแล้วโอ้ย รอดีไหมเนี่ย คูณ10คูณ10มาแล้วมาแล้ว สีชมพู มันจะอ้อมเราอีกทีหนึ่งไหมเนี่ยชมพูเนี่ยคูณ10คูณ10เราต้อง เอาให้ก่อนนะจ๊ะเฮ้ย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  ชมพูมีสิทธิ์อ้อมเราจ้ะพี่จุ๋ม นี่กันไว้ก่อนเห็นไหมล่ะ เห็นไหมล่ะ พี่ชมพูก็มาเข้าข่ายเราเลยนะจ๊ะชมพูมาเลยนะจ๊ะ นะจ๊ะ เฮ้ยไม่ทันเลยติดอีตัวเนี้ยติดอีตัวเนี้ย ติดตัวเนี้ย เหยื่อเราใส่รอดไปแล้วเนี่ย ติดพี่ชมพูนี่แหละ ดึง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  ดึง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  ดึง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  ดึงดึงดึงเออ เออแจ็คพอตแจ็คพอตแจ็คพอตโอ้ยคูณ10ได้พี่คูณ10มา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  เฮ้ยคูณ10เร็วเร็วเร็ว อย่าใจร้อนอย่าใจร้อนนะจ๊ะ คูณ10นะจ๊ะเราได้คูณ10นะจ๊ะ คูณ2คูณ2ไปเลยจ้า คะแนนตอนนี้นะจ๊ะก็ คือ400,000นะจ๊ะ ก็ไม่มากเท่าไหร่นะเพราะยังไม่ถึงล้านเลย ไปได้เฉยเลยนะประเทศไทยเนี่ย อย่าสำคัญอย่าให้ตัวเล็กมาล้อมเรานะมันน่าอายมากเลย มันมุดได้ซะด้วยไงตัวเล็กอะ นี่ทำไมภาพสั่นอันนี้นี่มันตายแล้ว ทำไมภาพสั่นอะ เป็นที่เซิร์ฟหรือเปล่าจ๊ะ เราไม่ได้ตัวเร่งรีบนะจ๊ะ เราตายได้ เราจะสู้เขาไม่ได้นะจ๊ะ คือมันต้องได้ตัวไอ้ตัวเขียวๆอ่ะ มันจะเป็นตัว speed นี่ได้เห็นละ มันจะไปสู้เขาได้ไง รู้สึกมีเยอะด้วย ว้าวว้าวว้าวพี่ Jume ไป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 ตัวตายอีกแล้วจ้า ขณะนี้เราก็ได้400,000นะจ๊ะ ซึ่งห่างไกลจาก6 ล้านมากอันดับหนึ่งนะจ๊ะ โอ้โห จะเอื้อมถึงไหมเนี่ย speed นี่ขาดไม่ได้ speed นะจ๊ะ เพราะว่าเราจะได้ตัดหน้าเขาได้ไง เฮ้ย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 พี่ Jume ตายจนได้เลย เย้เอ้ยโอ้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 